สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสบอน พอๆกับซ่องน้องอัมพี่น้องเอ๋ย บัดนี้ก็บูดคือเก่าพี่น้อง <laughs>
อูดยุงได้ยุงมันบอกว่าเพราะ
จะอูดยุ่งได้อูด
อูดคนมันที่
ทีมงานสามสาว
คน
สวัสดีพี่น้อง
จ้าแม่น้องนุ่นพ่อน้องนุ่นพี่น้องเอ๋ย
สบายดีพี่น้อง
น้องหมวยน้องนิด
สวัสดีปะลุงสบายดีปะลุ
น้องมี
ง
ทีมงานสามสาว เปล่าเด้อพี่น้องเอ๋ยป้า
หนาคนอย่างคือบ่เห็นกันอยู่ไส
มาย่างไฟเป็นหมู่พ่อน้องนุ่นแม่น้องนุ่นพี่น้องเอ๋ย
อู้มันเป็นของเป็นยายกันขนาดควันควันอู้
อืมเป็นห่วงเป็นใย
ยวีให้กันอีกหรือ
สรุปนี่น้องมวยบ่ย่างนี่
สรุปว่าซุมเฮาย่างมันคนจะตรวจทางนี้
เออควรแต่ตัวมาทางนี้ เป็นยังไงอาการเนาะ
ได้แน่แล้ว
คนย่าง อืมได้ยินแต่เสียงพี่น้องเอ้ยจังไรจังหลบเบิ่ง
เป็นลมแล้ว
หาคนจะกูใส่
หน้า น้องนิดสิเป็นลมเลยพี่น้อง
ควัน ควัน
เดี๋ยวยุงเขา
เอ
เออเด็กเอาหัวซบเขา
้
หัวเขา
อันนี้
<laughs>
ย่างหลายจน
ย่างจนมาห่มขาด
นี่บ่อยากควันในหัวซบเขาอันนี้มันหัวควัน
จมูกขาดบ่
มันขาดอะไรไฟใหม่นี่นะ
ย่าง
เออ วุ้ยไฟไหม้อีหลีเด้อพี่น้อง
ย่างจนไฟไหม้
<laughs> เป็นได้อาการมานี่ใครแน่บ่
แน่น้องมวยมาให้กำลังใจ
อืม อืมน้องมวยน้องนี่อ่าน้องนี่ <laughs> น้อง
น้องน้อยน้องคำนี้
น้องคำมีแล้วก็น้องนีดมาให้กำลังใจพิเศษพิเศษกับแม่น้องนุ่นนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย
วีให้กันตลอด
อ่า เออวีให้กันอีกพี่น้องเอ๋ย
สามสาว
เฮาเดยววีเอาเอง
อืม <laughs>
วีเอาเองยังเอามือวีเลย
เออ จะได้กระยาพี่น้องเอ๋ยเป็น
สามสาวเราด้วย เป็นคนงามๆ
อ่า
สาวกระบอก
อ่า เพิ่นเป็นสารวินพี่น้องเอ๋ยแล้วก็ย่างเนาะ
สาวผู้ใดผู้บ่าวอยาก อยากสนใจแหละ ติดต่อหาเพิ่นน่ะเด้อไปสามสาว
อืม
ปูใส่
เป็นสารวิน แล้วก็ ล้ม นะจนหัวแตกหัวแตน
อันนู้นก็มาซ้อนบอก
เพิ่นว่ารถบ่มาดูดหายจักเทื่อเลยดูด
เออเพิ่นดุดเองแม่น้องนนท์น่ะ รถบ่มาดุดให้เดินบ้านก็ได้
บอกให้เอาส่วนไหนก็ได้
อืม
อย่าไปสุด
ส่วนในตัวเพิ่นบ่อยู่
โมงก็สองโมงเช้าเนาะ
<laughs> อืม
แบบ
สองโมงเช้าคืนนี้วันที่เท่าใดก็ สิบหก
สิบ หือสิบเจ็ด
สิบเจ็ดบ่
จ้ะ สาวคำมีกินข้าวกับหยังน้อ
วนกบ
ป่นกบโหสุพอแล้วจังหนาเนาะ
น่าสิเป็นกบแล้ว
ว่าเราจะปากเลย
งาม
ข้างกับศิลาลาย
<laughs>
น่าสิเป็นกบแล้ว
น้องนิดกินข้าวกับหยัง
ขัวกุ้ง
โหได้กินขัวกุ้งโห <laughs>
น่าจะว่าล้างส่งเนี่ย เหนียน
น้องหมวยเด้
เหนียนมันแหลม
ฝนจินโล
โอ้ยเฉพาะจังดุดคือจิหล่อบ่
แจ่วจิหล่อเนาะ
จะควัดจะเขี่ยนะ
ฮะ
ควัดหู้ก็เก่ง
แม่น้องนุ่นเด้
แจ่วจิหล่อ
เออแจ่วจิหล่อผู้หนึ่งป่นจิหล่อผู้หนึ่งแจ่วจิหล่อพี่น้อง
แจ่วจิหล่อแล้วก็อิหยังเกาะบักเล่นไม้
อืม
มัก
อืม
มักเล่นไหม
ไม่บ่แม่นมักเล่น มักเล่มไม่
<laughs>
บักริมไม้
เละ
เออ
เละมาก
มัก
มัก
หน่อไม้
เล่น
อะไรแล้วก็มักกะทิน
แนวแซ่บเนาะอืม
กินกับแจ่ว
อืม
แจ่วจิหล่อ
อืม
จิหล่อกะน้องอ้ำกับ
สรุปว่า
พ่อองุ่นไปขุดเจ้า
อืมแม่นความ ยังบ่ทันได้เอาลงซ้ำคลิปก็ได้ <laughs> แซ่บเนาะ
พี่น้องเอ้ย
จังได๋สามสาวนี่ไปทางใดมาทางใดเดี๋ยวนี้นะ หลงบ่อนนั่งบ่หรือจังใดเดี๋ยวนี้นะ
พื้นแห้งคนนี้
ฮะมาให้กำลังใจบ่หรือว่าจังใด
มาเยี่ยมมายามน้องหมวย
มาเยี่ยมน้องหมวย อืมพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามทางข่าวน้องหมวยเพิ่นก็
แล้วก็ถามข่าวแม่น้องนุช
บ่แม่นว่าบ่ไปเด้อพี่น้องเอ้ยไปเรื่อยๆอยู่ไปยามไปยามเพราะว่าบ่แม่นยามเบ็ดกบเด้อเนาะพี่น้อง <laughs> ไปเยี่ยมยามถามข่าวอยู่ น้องนิดเพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นยากเวียกกับเพิ่นก็โทรเอาพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเพิ่นบ่คิดฮอดคิดถึงได้ว่าแต่มาแล้วเขาหูซบหัวเข้ากันเลยพี่น้องเอ้ยลิ้นเกมบ่แม่นหยังดอก <laughs> จักเกมอีสังเอาแม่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 ข้างๆข้างๆเออ
สวคะแนนสวคะแนน
ยามกลางคืนมากนะ
ยาว
จักหน่อยเพราะว่าญาติญาติญาติจักญาติอีหยัง ญาติปืนสิว่าเออญาติปืนอืม
ยังว่า
หมูหมู
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย ลุ้นไปนำกันพี่น้องส้มไปนำกันให้กำลังใจไปนำกันสามสาวนี่คนใดสิขายออกก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาคือสิออกกำลังแล้วบ่งะ
สับงัว เจ้าสับงัว
คนที่สี่
สงสัยน้องหมวยขายออกก่อนหมู่เด้อ
กันยังไงออกกำลัง
เพราะว่า
ป้าโทรลุกตอนละบาด
เพิ่นอ้วนเด้ในตอนนี้น่ะ
สิงจนหัก
ทำไมเราเอาขาดองกันโลละล้านนี่ก็ห่วย
อืม
ว้าหกสิบโล
สงสัยน้องหมวยได้
โอ้ยไฟลุก
กำไรกว่าหมู่
หกสิบล้านโอ้ยสำเสียง
อืม
ไฟลุกไฟลุกไม่
น้ำหนักเท่าใด
พี่น้อง
ดากเด้อ
สาวนิด
ย่างอีหลีได้อพี่น้องเอ้ย
น้ำหนักเท่าใด
สี่สิบ
บ่ได้เว้าเล่นเด้
น่าได้สี่สิบล้านขาดองนะ
เพราะว่า
น้องมีเด้
อาการเพิ่นก็เป็นแฮงเติบหั้นแหละ
เขาได้แปดสิบโล
น้องมีได้
มาห้าร้อยโลได้ขนาดนั้น
ได้จักโลน้องมี
เอานัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
ร้อยละ
น้องมีได้หาสิบหกล้านน้อง
โอ้
ไฟใหม่ดากเด้อ
มวยได้เท่าไหร่
<laughs> โอ้
บ่
ไฟลุกวาบๆแล้ว
น้องมวยได้จักโล
เริ่มติดมา
หกสิบโลกับหกสิบล้านขาดองโลละ
โอ้แปดสิบโล
โลละล้าน
เขาได้แปดสิบโลโอ้โห
เท่าไรร้อยโล
นะ มาถามคนโซ่ก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังได ยังบ่ทันได้เห็นหน้าได้ยินแต่เสียงหาดีนะพี่น้อง
ใครแล้วพี่น้องเอ้ยสบายด
หายแล้ว
ี
จ้า หายแล้วเนาะ เอาเนาะแน่มาน้องนิด สิถ่ายคลิปสิถ่ายรูป โอเคจ้า
อย่าอย่าหูอย่ามีสินะ
อัน เป็นอะไรย่างเบิดมื้อบ่หรือจังใด เออสิย่างเบิดคืนบ่หรือจังใดนี่นะ
สิบโมงก็ยาแล้ว
เออ สิบโมงพี่น้องเอ้ย
ต้องส่งไฟยนต์ใหม่ดาก
นะ
มื้ออื่นย่างต่อ
ยังไม่ได้
เอิ้นย่างอีกเนาะเฮาย่างเอามื้อเอาวันเนาะ
มื้ออื่นก็แปลว่าพรุ่งนี้เนาะ
เออแม่นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่ง
หรือพรุ่งนี้ตอนเย็น
เฮา
นี้เออมันต่างกันเด้อที่บอก
พรุ่งนี้
เว้าเว้าบ่คือกัน
เออว่าบ่คือกัน
นั่งก็ได้แล้วก็ซีรีส์กัน
อันนี้เป็นคนไทยใต้เนาะ
อืมคนไทยใต้เลยพี่น้อง
บัดตอนเออพี่นะหนังตอนแรกๆมีให้ผัวบัดตอนต่อมา
ตัวเอง
<laughs> เนาะ อาการกะนางนาสาหัสเติบ แต่ว่าตอนนี้ก็น้องมวยได้เป็นจังไดเศร้าดี
อะไร
เศร้าแล้วเนาะ อืม อันมี เอฟ ซี อันถามข่าวเข้ามาว่าน้องมวยหายแล้วบ่ซั่นหายแล้วอ่ะ ถามอันน้องมวยดูว่าซั่นบ่แม่นว่าอยากมีแฟนบ่จักว่าซั่น เพิ่นบ่สมัครบ่เนาะว่าซั่นเป็นแฟนอันคนไทยเนี่ยว่าซั่น
หายหายไปใช้ว่าบาท
หายไปไส เพิ่นยังน้อยพี่น้องเอ้ยน้องมวยใหญ่แต่ก็โตสิบสามปีผู้นี้น่ะสิบสามน้องมวยสิบสามน้องมี
ห้าสิบสามปี
สิบห้า
สิบห้าน้องนิด
ต่อกัน
สำคัญกับไผสิบห้าหรือสิบสาม
สาม
เอออันนี้โทกันว่าสิบห้าพอโทกันในทางนี้ สิบสามปีพี่น้องเอ้ย
มือตานั่นนี่นะมันหมายความว่าอะไร
ขี้ตัว เอ๊ะ
โอเคเนี่ยกันจะเป็นอันอันนั้นนี่ขับที่
อืม พี่น้องเอ้ย
น้องมวยก็หากันเฮียนม
เว้าหยอกน้องนิดซื่อๆเพิ่นเป็นคน
มหยังน้องมวยน่ะ
เว้าแท้ทำจริงหักจริงวางแต่งอ่า เว้าหยอกน้องนิดพี่น้อง จังไดอะ
น้องมีเรามักผู้ใดเราจริงใจเลยนะ
คน เนาะกำลังเป็นแสเป็นสาวพี่น้องเว้าพื้นผู้บ่าวมาแล้วก็ยิ้มพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้มีผู้บ่าวผู้แพ้วดอกพี่น้อง
ขนาดเฒ่าอยู่นี่ก็ยังยิ้ม
นานเด้ ยิ้มว่าพื้นผู้บ่าวหรือว่าอันย่านทั้งข้างๆได้ยินเนาะ
แล้วเงียบเลยเนาะ
อ่า จังใดบัดนี้คือเงียบเบิดบัดนี้
เฮ้ย
เว้ามาน่ะแม่พื้นไปมีพื้นเว้า
สาวสาวก็มีเรากินฮอดผู้บ่าววันใดดิ
บ่มีแล้วเนาะ
บ่มี
ยังบ่ม
คนีงามพระเจ้าบ่มีผู้บ่าวเลยบ่
มีไผเอา
<laughs> บ่แม่นเฮายังน้อยเฮาบ่ฟ้าวลม
ว่าติสาวผู้ใดสนใจก็ติดต่อนะ
ยังอายุยังน้อย
ทางเฟซมีจ้า
แม่นอายุยังน้อยพี่น้องเอ๋ยยังบ่ทันได้เรียนความหักถ้าว่าอยากเรียนความหักแล้วก็ส่งมาทักได้
ชื่อเฟซอะไรล่ะ
เสียงบ่
ชื่อเพชรอะไรจ้ะ
ตอนนี้อัน
น้องมี่น่ะชื่อเพชรอะไร
หน้าน้องอันน้องนิดคือสีแดงๆวะ
เกินแม่
เกิน
<laughs> หรือว่าเป็นน้ำไก่ไฟบ่หรือจังใด
น้องน้องเน็ตน่ะชื่อเพชรอะไรตั้งแต่ผู้บ่าวอยากทักหา
น้อง น้องนิดนี่ความหักมาแห้งบ่หรือว่าไก่ไฟหน้าจึงแดงๆเนาะ <laughs> สงสัยไก่ไฟเด้อหลายกว่าพี่น้อง แต่ว่าน้องมวยนี่
จองเมื่อกี้
ใส่กระหมอดเลย
เออเหมาะแล้วบ่ น้องมวยนี่หน้านี่บ่แดงแต่ว่าหน้านี่ดำควันไฟอูดพี่น้อง <laughs>
อูดไล่หมด
น้องคำมีเนี่ยบ่ได้เว้าอีหยังมีแต่ยิ้มอย่างเดียว น้องมีเป็นคนขี้อายพี่น้องเอ้ย
จักอีหยังอีหยังเนาะเป็นทงหวยมันลองตองแต่ง
เออ พี่น้อง
ขายของ
มีทางหมากเพชรมีทาง
อืม หักไหม
หากไม้
อืม
มีทางหะ
อยู่ปัวสุนังไฟ
เครือยานาง
อืม
เนาะ
แดง
แม่น
จะนางแดงมันไม่นางแดง
คน เป็นโรคพี่น้องโรคหยัง โรคขาดเจ้าบ่ได้
อืม
หักไม้นี่ต้องมีตลอด
เผื่ออยู่แทนเจ้าได้เอง
เพื่ออยู่แทนเจ้าได้
ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้
นั่นเด้ เพิ่นอันอันหยังอันแบบ เพิ่นเจ็บคอหั่นเด้ตอนเพิ่นเจ็บคอนี่พี่น้องบ่สบาย
อืมเจ็บคอบ่สบายแล้วไปซักยา
เนาะไปซักยาแล้วน้ำนมบ่มีเนาะ
แม่
เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วก็
ลูกบ่ได้กินนมแล้วก็เลยหาหากยามาต้ม
ไปหาหักไม้มาให้ก็เลยต้องต้องเต้นต้องเต้นอยู่นี่ อ่ะหักไม้ เต็มอยู่
มาต้มกิน
ไม่แต่หักไม้ ตอนนี้ก็ปกติเนาะ
ตอนนี้ก็หายดีแล้ว
อืมแม่นอาจังได้กระยาพี่น้องเอ้ยเฮาบ่เว้าหลายยายห่างเฮาก็เว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง อืมสมมาพระควรนะเฮาก็สิ อำลาพระจากพี่น้องไปแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อน้องนุ่นน้องหมวยน้องมีน้องนิดและแม่น้องนุ่นนำพี่น้องแต่อย่าลืมน้องอัมนำพี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปนี้พอกันส่ำนี้พอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
สบายดี
สบายดี